แต่ข่าวแรกนะครับเราไปดูในเรื่องของรัฐบาลครับเดินหน้าความปลอดภัยทางถนน นายกครับหารือผู้แทนพิเศษ UN ครับด้านความปลอดภัยทางถนนหนุนโครงการ Road Safety ครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี พบหารือกับนายชองท็อกนะครับผู้แทนพิเศษของเลขาธิการสหประชาชาติ ด้านความปลอดภัยทางถนน และคณะในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ นายกรัฐมนตรีครับกล่าวขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของสหประชาชาติ รวมทั้งย้ำถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น ระหว่างกันในการเดินหน้าทำงานเพื่อสังคมที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ซึ่งผู้แทนพิเศษได้กล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรีครับและยินดีที่ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนมุมมอง ในประเด็นต่างๆ ด้านความปลอดภัยทางถนน ในระดับประเทศ ภูมิภาคและระดับโลก รวมถึงเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองฝ่ายครับ
ซึ่งโอกาสนี้นะคะ ผู้แทนพิเศษได้กล่าวเชิญชวนนายกรัฐมนตรี ร่วมแคมเปญโครงการ UN Global Campaign for Road Safety ร่วมกับผู้ที่มีชื่อเสียงอื่น ๆ ค่ะ เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยบนท้องถนน และสร้างถนนที่ปลอดภัย ครอบคลุมและยั่งยืนทั่วโลก ทั้งการคาดเข็มขัดนิรภัย การขับรถอย่างปลอดภัย การสวมหมวกนิรภัย การไม่ส่งข้อความขณะขับรถ และการไม่ขับรถขณะเมาสุราค่ะ